สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมมาฟังคลิปนี้เนาะก็มาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากสื่อสารอะไรกับท่านที่เข้ามาชมมาฟังคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าท่านอยากสื่อสารอะไรผ่านไพ่นะคะหกไม้เท้า Ace of Wands แล้วก็ Queen of Wands นะคะ Queen of Cups นะคะมองว่าช่วงนี้นะคะคุณความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความกระปรี้กระเปร่านะคะ คุณเริ่มต้นงานนะ คุณเริ่มต้นลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง งานใหม่อะไรใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ได้เริ่มต้นทำลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จนะ ในหน้าที่การงานไม่ว่า คุณจะทำอะไรก็ตามนะ ก็เหมือนกับว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จและคุณอยากที่จะเจริญก้าวหน้าและคุณลงมือลุยอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพร้อมสู้ก้าวต่อไปแล้วก็เนี่ย แล้วก็คุณก็เฝ้ารอคอยนะคะ ทนุถนอมในผลงานของคุณว่าผลงานของเรามันจะเป็นยังไง มันจะออกมายังไงนะคะ คุณก็เหมือนกับว่าเราเฝ้ารอคอยนะผลงานของเราว่ามันจะ เป็นไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ก็ขอให้ใช้เซนส์ใช้สัมผัสแล้วก็ขอให้ ยึดหลัก ขอให้มั่นคงอะค่ะยึดหลักกับการงานของคุณนะคะนะว่าคุณเดินมาทางนี้นะ คุณควรจะมั่นคงนะคะ ไม่ควรเขวแล้วก็ควรเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีสัมผัส สามารถสัมผัส ได้ถึงการที่ว่าความรู้สึกภายในของเราอะค่ะนะสามารถที่จะรู้ว่าภายในจิตใจของเราว่าเราต้องการอะไรนะคะนะก็มันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ด้วยความมั่นคงนะคะของจิตใจของคุณนะคะ นะก็ ก้าวต่อไปนะคะ มั่นคงนะในสิ่งที่คุณทำนะคะ มันก็จะเจริญเติบโตได้ดี มันก็จะสามารถที่จะมั่นคงได้นะคะนะเนี่ยก็ Queen of Cup นะคะก็ขอให้แบบว่ามีความที่แบบใจเย็นนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็ เหมือนกับว่าน้ำน้ำนิ่งไหลลึกอะไรเงี้ยค่ะนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คุณสามารถทำได้นะคะ คุณสามารถที่จะให้การดูแลให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำนะมันจะสามารถไป ได้ดีนะคะนะแล้วก็คุณมีสติปัญญานะคะ ทุกคนเคารพนับถือคุณนะคะ ทุกคน ไว้วางใจคุณนะคะนะก็มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรต่อนะคะนะ ว้าว The Star นะคะ หกถ้วย King of Cups แล้วก็ The Strength นะคะว้าวมองว่านะคะความเพียรพยายามของคุณที่คุณทำมานะคะนะมันเป็นการให้ที่ดีนะคะคุณ ได้รับมาแล้วก็คุณก็ได้แบ่งปันออกไปนะคะมันเหมือนกับว่าเราได้ มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรมายาวนานนะคะนะคุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะคุณมีจิตใจที่แบบว่า มีความเมตตามีความมุ่งมั่นแล้วก็ คุณเป็นผู้ให้นะคะนะแล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งที่คุณทำนะมันเป็นเหมือนกับการอุทิศบุญอุทิศกุศลไปเผื่อแผ่ไปให้ สิ่งอื่นๆที่เขา รอรับผลส่วนบุญส่วนกุศลกับคุณอยู่นะคะนะคุณก็ได้แบ่งปันออกไปนะคะคุณไม่ใช่ว่าจะเอาผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำคุณทำเพื่อส่วนรวมนะคะนะมันก็จะเป็นผลดีกับเรานะคะด้วยความรักความอิ่มเอมใจแล้วก็มันจะได้ มีมิตรสัมพันธ์มิตรภาพที่ดีมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะนะมันก็ จะเจริญงอกงามได้นะคะนะแล้วก็มีสังคมที่ดีมีเพื่อนที่ดีนะคะในธุรกิจการงานของคุณนะคะ แล้วก็อันเนี้ย King of Cups นะคะ นะคุณจะเจริญเติบโตได้นะคะคุณจะสามารถที่จะมั่นคงไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์มันจะเป็นยังไงก็ตามนะคะคือคุณมั่นคงได้มั่นคงแล้วก็ คุณสามารถที่จะสยบทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราวทุกปัญหาด้วยความ ใจดีมีเมตตาของคุณนะคะด้วยความยิ่งใหญ่ภายในจิตใจของคุณนะคะแล้วก็เมตตานะคะปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามที่มันผ่านเข้ามานะคะคุณจะสามารถที่จะเอาชนะมันได้ด้วยความอ่อนโยนนะด้วยความนุ่มนวลแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตานะคะเพราะว่า คุณเป็นผู้ให้เป็น นักให้นะคะนะก็ว้าวคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตานะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะคือคุณทำด้วยส่วนรวมอะค่ะคือคุณสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งใดก็ตามที่ มันสถานการณ์มันไม่ดีค่ะคุณสามารถที่จะเปลี่ยนมันได้ด้วยดีนะคะนะว้าวคุณก็มี ความรู้มีความสามารถนะคะคุณก็คุณเก่งมากๆเลยค่ะคุณฉลาดคุณรอบรู้นะคะแล้วก็ คุณมีความสมดุลนะคะนะก็ สุดยอดนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ